จากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ ทางบอสโจยมนินทร์ก็ได้เว้าถึงน้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะพี่น้อง ก็คือล่าสุดหลังจากที่ทางผู้บริหารได้มีการประชุม และได้มีการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งก็ได้มีการตัดลงนะคะ สาวน้อยก็ได้ไปดูและมีช่วงหนึ่งที่ทางบอสโจยมนินทร์ได้พูดถึงน้องฮักแพงวรัญญาพรสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นแพะรับบาปในบางเรื่องเนาะย้ำว่าบางเรื่องนะคะ และบอสก็พูดบอกว่าฮักแพงเนี่ยฮักแพงคือกันบางเทื่อโดนทัวร์ลงโดยที่บ่รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดหยังผิด โดนทัวร์ลงแบบฟรีๆเพราะว่าคนก็โยงมาหาแต่ฮักแพงประมาณนี้ค่ะพี่น้องในที่บอสโจว่าเด้อก็คือมันมีประเด็นนะคะดราม่าหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น แล้วซึ่งหลาย ๆ คนที่เป็นดราม่าเนี่ยเป็นคนที่อยู่กลุ่มเดียวกันกับน้องฮักแพง เป็นคนที่ตัวติดกับน้องฮักแพง จนเฮ็ดให้คนนี่โยงดราม่าไปหาฮักแพงค่ะ และล่าสุดจากที่ผู้บริหารได้มีการลงพื้นที่เพื่อที่จะไปประชุมหลังเวทีเพื่อที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปในทางที่ดีนะคะ ให้องค์กรสามัคคีกัน โดยความที่ว่าร้อยพ่อพันแม่มาอยู่นำกันค่ะพี่น้องมันก็ต้องเกิดประเด็นดราม่าเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ซึ่งในเรื่องนี้ขออนุญาตเปิดให้ฟังนะคะสำหรับบอสโจว่าได้เว้าถึงฮักแพงวรัญญาพรว่าจั่งใดค่ะ
ยังฮักแพงก็ทำมาหากิน บางครั้งก็โดนทัวร์ลง โดยไม่รู้เรื่องบ้าง อย่างนี้อย่างนั้นบ้าง ฉะนั้นก็คือ คนที่โพสต์นี่อยู่ใกล้น้องฮักแพงผมก็เลยมองว่า เพื่อฮักแพงสิบริเสียน้ำก็คือ ตอนนี้แยกอยู่ใครอยู่มันแล้วเนาะอยู่คนละเต็นท์แล้วเนาะแม่ติ๋ม ยูทูบก็ไม่ต้องไปก้าวก่ายกันคนละช่องไลฟ์คนละช่องเลยไม่ต้องไปอะไรกันทำหน้าที่ใครทำหน้าที่มันแม่ติ๋มก็ทำหน้าที่ของแม่ติ๋มแล้วฮักแพงก็อยู่บ้านของฮักแพงอยู่เตียงใครเตียงมันแล้วก็ฝากถึงผู้ติดตามศิลปินด้วยนะครับกฎระเบียบภายในวงศิลปินก็ต้องไปบอกด้วยแล้วในส่วนของพ่อได้รับ feedback มาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับปฏิเสธไม่ได้ว่าครอบครัวสาวน้อยเรากระแสอีหลามาแห้งแล้วมีคนฮักคนชื่นชมหลายถ้าใครเสี่ยงที่จะพูดถึงองค์หญิงเนี่ยถ้าในทางที่ดีก็ดีไปแต่ถ้าในสิ่งที่ลบๆเนี่ย ถามมาว่า ถ้ามีคนมาว่าให้ลูกพ่อ พ่อก็บ่ยอมเหมือนกัน
นั่นล่ะค่ะทุกคน หลังจากที่ได้ฟังไปนะคะ กะประมาณว่าทางบอสโจ ยมนินทร์ได้มีการเด็ดขาดนะคะ ว่าให้คนที่อยู่ใกล้ชิดกับน้องฮักแพงที่ซุ่มเสี่ยงกับดราม่าเนี่ย ขอให้แยกอยู่กับน้องฮักแพง โดยเฉพาะทางแม่ติ๋มนะคะ บอกว่าให้แยกเต็นท์กับอยู่ ให้แยกเต็นท์อยู่นะคะ คนละเต็นท์กับน้องฮักแพงนะคะ แล้วก็บอกว่าช่องยูทูบให้เฮ็ดไผเฮ็ดมัน บ่ให้มาเกี่ยวกัน บ่ให้มาข้องเกี่ยวกัน เฮ็ดงานไผเฮ็ดงานมัน แยกย้ายกันเฮ็ดงานนะคะ เพื่อที่จะบ่ให้เกิดประเด็นดราม่า และก็ฝากถึงผู้ติดตามศิลปินที่ซุ่มเสี่ยงกับดราม่านะคะ ให้พิจารณาตนเองในประมาณนี้ค่ะ ซึ่งน้องฮักแพง วรัญญาพร บอสโจก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าฮักแพงน่ะ ไม่ได้ทำอะไรผิด บางครั้งก็กลับมาโดนดราม่าเอง เพื่อเป็นการดีไม่ให้ฮักแพงมาเสียเพราะคนรอบข้างนะคะ บ่ให้ฮักแพงมาเสียเพราะคนรอบข้างเนี่ย ก็คือแยกย้ายกันอยู่นี่คือดีที่สุดค่ะพี่น้อง การที่แยกย้ายกันอยู่นะคะ ถามว่าพ้อกันได้บ่ คุยกันได้บ่ คุยได้ แต่ว่าห้ามมายุ่งเกี่ยวในด้านของยูทูบ ยูทูบไผยูทูบมัน การไลฟ์สดการไลฟ์ไผไลฟ์มัน เพราะว่าฮักแพงกับแม่ติ๋มนี่ได้มีการไลฟ์สดนำกันเนาะ แล้วก็มีทางพ่อฮักแม่ฮักโอนเงินมาลัยมาให้ผ่านทางไลฟ์สดในมื้อที่ศิลปินว่างงานนะคะ แต่ว่าต่อไปนี้ก็ให้แยกกันทำงาน และเต็นท์ก็คือแยกกันอยู่ อยู่ไผอยู่มัน ฮักแพงก็อยู่ในส่วนของบ้านฮักแพงไป ครอบครัวฮักแพงไป บ้านฮักฮักแพงไป และแม่ติ๋มเองก็อยู่ในส่วนของแม่ติ๋ม เพื่อที่จะบ่ให้เกิดดราม่าอีก ในประเด็นนี้สำหรับสาวเนยก็คิดว่ามันเป็นการดีสำหรับผู้บริหารที่ได้มีการจัดการนะคะ หลายๆคนสำหรับประเด็นนี้ ในประเด็นดราม่านี้ คนก็โยงหลายอย่างไปหาน้องฮักแพง วรัญญาพร ถามว่าฮักแพงเฮ็ดผิดบ่ในบางเรื่องนะคะ บางเรื่องก็อาจจะบ่ถืกกาลเทศะ แต่ว่าในประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นนี้ สาวเนยมั่นใจค่ะว่าฮักแพงบ่มีส่วนรู้เห็นในหม่องนี้ นั่นก็คือการที่โพสต์ว่าผู้บริหาร หรือว่าการทำพฤติกรรมที่ไม่ดี การพูดออกไปที่หลุดปากออกไปในไลฟ์สด หลุดปากออกไปต่างๆ นานา เฮ็ดให้มันเกิดประเด็นดราม่าเนี่ย ฮักแพงนะคะ ไม่เคยมีอะไรแบบนี้ ฮักแพงเนี่ยเป็นคนที่ถามว่าเคยมีดราม่าไหม ก็เคย แต่ว่าดราม่านั้นมันเกิดจากตัวน้องเอง น้องไม่เคยไปดราม่าพาดพิงคนอื่น ซึ่งมันกะผู้บริหารน่ะ เพิ่นเบิ่งอยู่แล้ว เพิ่นรู้อยู่แล้วว่า อันใดถูก อันใดผิด อันใดดี อันใดบ่ดี ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก แล้วในประเด็นนี้หลายๆ คนก็อยากให้แบบไล่ออกไปเลย สำหรับปลาเน่าที่ทำให้น้ำเน่า ปลาตัวเดียวเน่าทั้งแม่น้ำอะไรแบบเนี้ย คือผู้บริหารเขามีการจัดการของเขาอยู่แล้ว อนาคตถ้ายังทำแบบเดิมอยู่ คันยังเฮ็ดคือเก่า คันยังบ่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม คันยังมีพฤติกรรมที่เป็นดราม่าอยู่เรื่อยๆ เนี่ย บอสเพิ่นไล่ออกแน่นอนค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังพอปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ คำว่าโอกาสนะคะพี่น้อง คนที่จะเจริญก็ต้องย่อมรู้จักให้โอกาสคนค่ะ บอสก็เช่นกันค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ทางบอสนี่ได้บอกถึงน้องฮักแพงวรัญญาพรเนาะ ในประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้น และก็ได้บอกถึงบุคคลรอบข้างของน้องฮักแพง ฝากไว้ ณ ตรงนี้ด้วยค่ะ ผิดพลาดประการใดในคลิปนี้สาวเนยก็ต้องขออภัยนำเด้อค่ะ